ต่อไปนี้เป็นวินาทีหักคะแนนห้องละ10คะแนน ถ้าหากว่าไม่เป็นไปตามจุดประสงค์ จะหักคะแนนห้องละ10คะแนนนะครับ วันนี้จะมีการประเมิน เพราะฉะนั้นจึงต้องมีการตรวจหอก่อนที่จะมีการตรวจหอก่อนที่จะมีการประเมินก่อนที่จะรับการประเมินอันนี้คือห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งนะห้องที่หนึ่งห้องที่หนึ่งอันนี้คือห้องที่หนึ่งนะห้องฉันทะห้องฉันทะจะเอาตามลำดับเนาะก็จะสต็อปวิดีโอไว้ก่อนเนาะอันนี้ห้องฉันทะห้องที่หนึ่งเนาะอันนี้คือห้องที่สองห้องวิริยะวิริยะแปลว่าความเพียรห้องนี้ต้องมีความเพียรเขาเรียกว่าห้องวิริยะเนาะตรวจสอบตรวจอะไรเรียบร้อยก็คือมีข้อมูลหลักฐานของการตรวจอันนี้คือห้องที่สองคือห้องวิริยะห้องมีความขยันหมั่นเพียรนะครับดูความสะอาดเรียบร้อยเนาะเสร็จแล้วอันนี้ได้สองห้องและคือห้องวิริยะเนาะห้องวิริยะเดี๋ยวปิดไฟก่อนปิดไฟก่อนเดี๋ยวจะไปห้องต่อไปคือห้องที่สามอันนี้คือห้องที่สามคือห้องจิตตะเอาใจฝักใฝ่และก็มีพัดลมเปิดไว้ก็ยังงงว่าทำไมเด็กไม่เข้าแถวก็เลยจะสอบถามด้วยวาจาว่าใครครับเนี่ยใครครับบอกครูสิเพราะอยู่ในวิดีโอเพราะว่าอยู่ใน YouTube บอกครูสิชื่ออะไรครับเดี๋ยว ชื่ออะไรครับ ฮะ ฮะ หมายความว่าเขารู้กันหมดแล้วว่าเราไม่สบาย
ครับ
คนที่หนึ่ง คนสุดแดนไม่สบาย อันนี้คือใครครับ เขารู้ไหมว่าเราไม่สบายหรือว่าเขารู้กันหรือยัง เขารู้หรือเปล่า ฮะ บอกใครครับ บอกใครนะ บอกใครว่าเราไม่สบายอ่ะ ฮะ บอกแล้ว แล้วยาได้มาหรือยัง กินยาหรือยัง เดี๋ยวจะปวดหัวหรือไง เป็นยังไง ปวดหัวเหรอ เดี๋ยวครูจะเอา เดี๋ยวจะให้เอายามา นี่คือห้องที่สาม มาเจอนักเรียนไม่สบาย ก็เดี๋ยวจะวางแผนเอายามาว่าจะเอายาอะไร ปวดหัว สุแดนนี่ปวดหัวหรือเป็นอะไร ฮะ ปวดหัว เป็นหวัด อันนี้ก็เป็นหวัดทั้งสองคนเลย โดนฝน โดนฝนว่าเตะฟุตบอลหรือเปล่าไม่รู้ เตะฟุตบอลกลางฝนหรือเปล่าไม่รู้ เดี๋ยวต่อไปจะไปห้องที่สี่เนาะ อันนี้คือห้องที่สี่ ห้องที่สี่ชื่อว่าห้องวิมังสา ห้องวิมังสา เมื่อกี้ไปสามห้องแล้ว คือห้องฉันทะ ห้องวิริยะ ห้องจิตตะ อันนี้คือห้องวิมังสา เมื่อวานนี้เจ้าของบอกว่าจัดที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้จัดผ้าห่มตรงนี้ คือไม่มีการพับผ้าห่ม ตรงนี้ก็คืออะไรก็เรียบร้อยหมดแล้ว แต่ว่าบกพร่องเรื่องเดียวก็คือผ้าห่มไม่ได้พับเนาะ อันนี้คือห้องที่สี่นะ เดี๋ยวไปพิจารณาดูว่ายังไง เดี๋ยวจะถามเจ้าของก่อน แต่ตัวนี้เขาก็พับดี อันนี้เขาก็พับดี แต่ตัวนี้ไม่พับ เป็นที่นอนของใครก็ไม่รู้ เดี๋ยวตรงนี้ อันนี้อาจจะเป็นของชินวรก็ได้ ตัวนี้อาจจะเป็นใครก็ไม่รู้เนาะ ต้องวางแผนดูอีกทีหนึ่ง ได้ทราบว่าคนที่นอนด้วยยังไม่กลับมาจากบ้าน ก็ยังลองดูก่อน อันนี้คือห้องวิมังสาเนาะ เป็นห้องที่สี่เนาะ อันนี้คือห้องที่ห้า คือห้องนักฟัง ห้องนักฟังหรือสุตตะ ห้องนักฟัง ห้องนักฟังที่ดี ห้องที่ห้าเนาะ ห้องที่ห้าคือห้องนักฟัง ห้องนักฟังก็คือมีสมโภชนอนห้องนี้นะ ก็ดูการจัดสถานที่ การจัดวาง การจัดวางอะไรนะ วางเสื้อผ้าอะไรก็ลงตัวหมดละ ไม่มีอะไรที่จะต้อง แต่เดี๋ยวเมื่อกี้ถาม เดี๋ยวเมื่อกี้ก็สอบถามที่ห้องสี่ว่า นอนคนเดียวอยู่หรือเปล่าตอนนี้ แต่ถ้าเกิดนอนคนเดียวก็ไม่เอาผิดนะ แต่ถ้านอนสองคนอยู่ เพราะว่ามี ก็มีอะไรนะ มีห้องอีกห้อง มีคนที่นอนด้วยนี้ ถ้ามีคนนอนด้วยแล้วไม่เก็บผ้า ไม่พับผ้าห่มนี่ถือว่าผิด แต่ถ้าเกิดไม่มีใครนอน นอนคนเดียวก็ไม่เอาผิดเนาะ นี่ห้องที่ 4 คือห้องวิมังสา ห้องที่ 5 คือห้องสุตตะ หรือว่าห้องนักฟัง นักฟังที่ดี เดี๋ยวจะได้ดูห้องต่อไปเนาะ อันนี้คือห้องที่ 6 คือห้องนักคิด ห้องนักคิด นักคิดดี คิดดี ทำดี คิดดี คิดดี คือว่าจิ จิแปลว่าคิดดี คิดไปในทางที่ถูกต้อง ถูกควร แล้วอย่างกรณีห้องนี้ชื่อว่าทาวิน ทาวินนี้เขาเอารายชื่อเวรมาติดประกาศเอาไว้ ถึงขนาดไว้บนหัวนอนเลยนะ สุดยอดจริงๆ เลย เมื่อวานก็ชมไปแล้ว อันนี้คือห้องที่ 6 นะครับ ห้องที่ 6 ห้องที่ 6 เดี๋ยวจะได้ อันนี้คือห้องที่ 7 ห้องที่ 7 นี้ชื่อว่าห้องชอบถาม ห้องชอบถามก็คือมีสุพจน์ชอบถาม นี่ก็ถูกแล้ว ห้องชอบถาม ถามแล้วมีความรู้ อันนี้คือเป็นห้องที่ 7 คือห้องชอบถาม หรือว่าห้องปุจฉา หรือว่าห้องปุ ห้องปุจฉาคือห้องชอบถาม ถามในสิ่งที่ดี ถามในสิ่งที่ถูกต้อง อันนี้คือห้องชอบถาม คือจัดได้ดี ลงตัวหรือยังเนาะ ดูลักษณะแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนเดิม เมื่อวานนี้เขาก็ได้การชมเชยไปแล้วว่าห้องที่ 7 คือห้องปุจฉา คือห้องชอบถาม ห้องชอบถาม ถามในทางที่ดีเนาะ ก็คือเพื่อมีความรู้ เพื่อประดับความรู้ อันนี้คือห้องที่ 7 เนาะ อันนี้คือห้องที่ 8 ห้องที่ 8 นี้เขาเรียกว่าห้องนักเขียน คือลิ ลิแปลว่านักเขียน สุจิปุลิ คือห้องนักเขียน คือเขาชอบเขียนเนาะ เขาชอบเขียน เขาจัดห้องได้เหมือนเดิมนะ ไม่มีปัญหา เพราะว่าก็นักเรียนทุกคนก็ได้คะแนนเต็มเนาะ ได้คะแนนเต็มทุกคนแล้ว ยังวันหลัง หลังจากประเมินแล้วก็จะมีการหักวันละ 1 คะแนน ถ้าทำไม่ดี แต่ตอนนี้ก็ลงตัวแล้ว ที่จะหัก 10 คะแนนนี้ ก็คงไม่มีใครโดนหักแล้ว เพราะว่าอันนี้คือห้องที่ 7 คือห้องนักเขียนเนาะ ห้องที่ 7 คือห้องนักเขียน อันนี้คือห้องที่ 9 ห้องที่ 9 คือห้องขันติ ห้องที่ 9 คือห้องขันติ เมื่อกี้เป็นห้องที่ 8 นะ ห้องที่ 8 คือห้องนักเขียน อันนี้ต่อไป อันนี้คือห้องที่ 9 ห้องที่ 9 คือห้องขันติ ขันติคือมีความอดทน อดทนเพื่อที่จะได้สำเร็จในสิ่งที่มุ่งมั่นปรารถนา คือมีความอดทน เอาใช้ธรรมะไปปฏิบัติก็คือใช้ขันติ อันดับแรกคือขันติ ความอดทน ความอดทนตัวนี้จะทำให้เกิดห้องที่ 10 ต่อมา ห้องที่ 10 อยู่ทางโน้น อยู่ทางอาคารเรียนทางโน้นเนาะ เพราะว่าเขาปรับเป็นห้องกาแฟก็เลยต้องไปอยู่ทางอาคารเรียนทางโน้น อยู่ทางห้องใกล้อาคารเรียนเนาะ ทางโน้น ห้องที่ 10 ห้องที่ 10 ชื่อว่าห้องโสรจะ ห้องโสรจะแปลว่าความสงบเสงี่ยม ความสงบเสงี่ยมเหมือนปัญจพลเลย ไม่พูดไม่จาเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้ห้องทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด 9 ห้อง ณ ตอนนี้ได้คะแนนเต็มทุกคน ไม่มีใครโดนหัก เพราะว่าเขาทำได้ถูกต้องลงตัว แต่ทีนี้ว่าในสายตาครูผู้ตรวจนี้ก็ไปอย่างหนึ่ง ลองดูว่าถ้าท่านผู้ชมได้ดูแล้วก็ว่าจะแต่ละห้องนั้นก็เช็คดูที่วิดีโอเนาะ มีตั้งแต่ห้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ส่วนห้องที่ 10 นั้นไม่เป็นไรเนาะ เอาห้องที่ 9 เป็นห้องขันติ คือความอดทนเนาะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ